เหนื่อยไหมกับองค์กรที่ไม่มีแอปพลิเคชันทำงาน ไม่มีระบบคลาวด์สำหรับเก็บข้อมูล ทีมงานขาดความรู้ความเข้าใจ จะดีกว่าไหม ถ้าแก้ปัญหาทั้งหมดได้ด้วยบริการเดียว สามร้อยหกสิบห้า plus Business Solution เป็นบริการจากทาง INDIGY ที่ใช้ชุดแอปพลิเคชันและบริการบนคลาวด์จาก Microsoft สามร้อยหกสิบห้า สำหรับองค์กรช่วยให้ธุรกิจทำงานร่วมกันได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านอุปกรณ์ต่างๆ สามร้อยหกสิบห้า plus Business Solution จาก INDIGY ช่วยองค์กรคุณอย่างไร หนึ่ง. ให้คำปรึกษาในการเลือกแพ็กเกจ License Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ที่เหมาะกับธุรกิจของคุณ ขอบเขตทั้งรายเดือนและรายปี สอง. ติดตั้งย้ายระบบเชื่อมโยงกับเครื่องมืออื่น ๆ เพื่อให้ระบบการทำงานราบรื่นมีประสิทธิภาพ สาม. อบรมการใช้แอปพลิเคชันของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า รวมถึง Copilot และ Power Platform เพื่อความเข้าใจในการทำงาน
หากคุณสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code รับคำปรึกษาและติดตาม
INDIGY
ในช่องทางต่อไปนี้ได้เลย